ปัญหาของกัมพูชาตอนนี้เราต้องยอมรับว่ามันคือเมืองหลวงของธุรกิจใต้ดิน
โอ้ ฟังแล้วน่ากลัวมาก
นะแล้วก็มันมีบรรดาสื่อหลายสำนักของต่างประเทศเนี่ยเขาออกมาแฉเป็นระยะระยะตอน
ครับ
ก่อนหน้านี้ก็มีเรื่องแก๊ง ที่เขาเรียกแก๊งเชือดหมูนะฮะเขาเรียกอะไร Pig Butchering
มี มีเป็นภาษาอังกฤษฟังแล้วผมก็โอ้ดูดี
แล้วก็มีการออกมาแฉไปรอบหนึ่งแล้วนะฮะแล้วก็ล่าสุดเนี่ยพอมีอิตาทอมไรท์แฉ
นะครับ
เรื่อง อะไรนะเลียมอะไรนะชื่ออะไรนะ
เออ
เลียมเซียกเลียมอะไรนะฮะ
ไม่รู้มีเลี่ยม
ไอ CAI อะไรแล้วก็อีตาชื่ออะไรอ่ะเมาเออร์เบอร์เกอร์เบนจามินเบนสมิธอะไรเนี่ยนะฮะ
โอ้เยอะเยอะเหลือเกินเบนสมิธนะฮะ
มันก็เริ่มเห็นว่าเอ้ยธุรกิจในกัมพูชามันธุรกิจเทาๆมันเยอะเหลือเกินแต่ข่าวที่เป็นข่าวร้อนๆในแวดวงนี้ก่อนเนี่ยเอา
ครับ มากลางดึกแล้วนะข่าวนี้นะพี่โก้
ก็ล่าสุดเนี่ยนะฮะก็เป็นสดๆร้อนๆเลยจากฝั่งอเมริกาเนี่ยเขาก็จัดการกับเนี่ยฮะขบวนการ ไอ้ธุรกิจเทาๆทั้งหลายสแกมเมอร์ข้ามชาติของกัมพูชาแล้วก็ไปหลอกเหยื่อมนุษย์ทั่วโลก
ครับ
นะฮะแล้วก็เชื่อกันว่ามูลค่าความเสียหายทั้งโลกมีหลายแสนล้านแล้วที่สหรัฐเขาเจ็บกระดองใจนี่ก็คือว่า
ไปหลอกคนเขาดิ
มันไปหลอกคนเขาอ่ะ
ปีหนึ่งเป็นหมื่นล้านดอลลาร์เป็นอย่างน้อยอ่ะพี่โก้
ฮะเมื่อวานนี้ก็เลยสองรัฐบาลเลยนะฮะทั้งอังกฤษทั้งสหรัฐนี่ประกาศคว่ำบาตรครั้งใหญ่ต่อเครือข่ายอาชญากรรมไซเบอร์ข้ามชาติในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ก็คือ
นะฮะ โอ้โห
ศูนย์กลางหลอกลวงไอ้ scam center ที่กัมพูชานี่แหละนะฮะ
พี่โก้ไอ้นี่ตัวใหม่ไหมไอ้
ตัวอะไรตัวใหม่
Prince Group ไอ้ Holding Group เนี่ย
เขาติดตามมาสักระยะหนึ่งนะฮะก็ล่าสุดเนี่ยนะที่มีข่าวออกมาเนี่ยก็คือทางสำนักงานอัยการประจำเขตตะวันออกของนิวยอร์กและก็กองกำลังความมั่นคงแห่งชาติกระทรวงยุติธรรมนี้ยื่นฟ้องริบทรัพย์สินทางแพ่งของมิสเตอร์เฉินจื้อนะฮะ
ครับ
เป็นนักธุรกิจกัมพูชาเชื้อชาติจีนเจ้าของผู้บริหาร
อืม
Prince Holding Group นะฮะโดยตั้งข้อสงสัยว่ามีความสัมพันธ์กับแก๊งคอลเซ็นเตอร์และธุรกิจผิดกฎหมายอีกมากมายในเขมรแล้วก็ดูสิครับเขาสนิทกับใคร
ครับ ฮะ โอ้โหแต่พี่โก้ดูยังเด็กอยู่เลยนะผมไปคลิกดูอายุ36 ปีเอง
นะฮะ โอ้เด็กมาก ฮะ ฮะ
นะฮะ
ฮะศาลมีคำสั่งยึดทรัพย์เห็นแล้วตื่นตะลึงฮะเป็นไอ้เงินบิตคอยเนี่ยนะ BTC ประมาณจำนวนไอ้โทเค็นที่ยึดนะฮะ
โอ้โห
127,271 บิตคอย
ครับ
ก็มูลค่าเป็น เงินเหรียญนี่ก็ 1.5 หมื่นล้านเหรียญสหรัฐตกเป็นเงินไทยเท่าไหร่นะฮะ
โอ้โห ท่อน โอ้โห
500,000 ล้านอ่ะ
ก็ขาดน่าจะขาดไปเล็กน้อยในข่าวบอก 4.9 แสนล้านบาทก็คือ5แสนล้านนี่แหละ
ฮะก็ถือเป็นการยึดทรัพย์จำนวนมหาศาลที่สุดในประวัติศาสตร์ชาติอเมริกาเลยนะ
โอ้โห อื้อหื อ
ฮะแล้วก็บอกว่าอันนี้เป็นการคำพิพากษาในวันนี้ก็บอกถือเป็นการโจมตีครั้งสำคัญที่สุดเพื่อต่อต้านภัยร้ายระดับโลกนะฮะทั้งการค้ามนุษย์การฉ้อโกงทางการเงินผ่านไซเบอร์เนี่ยนะ
ครับ โอ้โห หมอนี่ทำทุกอย่างเลย
คือไอ้ยึดมาเนี่ยก็จะคงจะมาคืนให้เหยื่อเนอะโอ้โหตั้ง500,000
นะ
ล้านเนี่ย
ผมเลยจะเอาหลักฐานที่ไหนไปยื่นขอคืนเนี่ย
ก็ต้องหาสิ
เออ
นะฮะก็ไอ้กระบวนการนี้เนี่ยมันไม่เพียงยึดไอ้ BTC อย่างเดียวนะฮะ
ครับ
เขาไปร่วมไม้ร่วมมือกับทางรัฐบาลอังกฤษนะรัฐมนตรีต่างประเทศอังกฤษนะออกมาเองเลยอีเวตคูเปอร์เนี่ยนะ
อือหือ
บอกว่า ได้ดำเนินการในเรื่องนี้แล้วก็ประสานงานกับทางสหรัฐเนี่ยยึดทรัพย์สินที่อยู่ในอังกฤษนะก็มี
ครับ
เข้าใจว่ามีอพาร์ตเมนต์หรู
เป็นทรัพย์สิน อพาร์ตเมนต์19แห่งในลอนดอน มูลค่ากว่า100ล้านปอนด์
ฮะ
เชื่อมโยงกับเครือข่ายของนี่แหละเฉินจื้
เฉินจื้อวัย38เท่านั้นเองฮะ
อเออคฤหาสน์อีกมูลค่า12ล้านปอนด์ในลอนดอนตอนเหนือ
อืม
นี่คนคนนี้นะครับก็ดูเหมือนจะเป็นคนที่นะเขาเป็น CEO หรือเป็นประธานของไอ้ปรินซ์เมื่อสักครู่พี่โก้นะ
ฮะ
ก็เป็นเบอร์หนึ่งเบอร์ใหญ่ นะฮะและเป็นชาวจีนที่ได้สัญชาติกัมพูชา
อืม
และในรายละเอียดเนี่ยใครที่รวยๆเนี่ยยืนข้างฮุนเซน uncle เนี่ยนะได้เป็นออกยากันทุกคนพี่โก้
อ่า
เนี่ยมีบรรดาศักดิ์เป็นออกยา
อืม
โอ้
อืมแล้วเจ้าหน้าที่เนี่ยก็บอกไอ้ที่ไปยึดเนี่ยนะก็มันก็ต้องฟอกอะเนาะเวลาได้เงินพวกนี้มาก็จะเอาผันไปซื้อของหรูฮารูฮาราต่างๆไม่ว่าจะนาฬิกาเรือยอชต์เครื่องบินส่วนตัวบ้านพักอากาศแม้กระทั่งภาพวาด
ครับ อืม โอ้โห
ของปิกัสโซเนี่ยนะก็มีการประมูลซื้อมาแล้วเอาไปแขวนไว้ที่บ้านแห่งหนึ่งที่นิวยอร์กนะ
ไม่กลัวไม่มีไม่รู้จะซื้ออะไรดีก็เลยอาจจะไม่ชอบเป็นการส่วนตัวหรือเปล่าไม่รู้แต่เห็นมันมีราคาแพง
มัน ใช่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 
ซื้อมาก่อน เออ
แล้วก็บอกว่าอาจจะต้องเผชิญโทษจำคุกสูงสุดนี่40 ปีเลยนะถ้าเกิดว่าถูกตัดสินว่ามีความผิดฐานฉ้อโกงนะ
อืม
อืมก็
แล้วไอ้หมอนี่อยู่ไหนพี่โก้ตอนเนี้ยไอ้เฉินจื้อเนี่ย
เดี๋ยวคงต้องพยายามหาตัวนะฮะก็คงยังไม่ได้จับอ่ะนะฮะ
ครับ
นอกเหนือจากอีเฉินจื้อนี่นะฮะอีกคนหนึ่งที่โดนเป็นเป้าอยู่ตอนนี้ก็นี่ฮะ
หุ้ยวันเหรอ
ฮันโตฮะฮันโตรู้จักฮันโตไหม
อ๋อ หุ้ยวันอันเดียวกันเนี่ยเออ
หุยวันฮะใช่ หุยวันนี่ก็โดนเหมือนกันนะหุยวันเดี๋ยวหาก่อนหุยวันนี่ตามข่าวนี่ตอนนี้โดนฟรีซบัญชีอยู่
อื
นะฮะ
ม
ก็อันนี้ก็ประมาณเดียวกันแหละนะฮะก็อยู่ในบัญชีผีเขาเรียกแบ็คลิสต์ของทางการ
ครับ
กระทรวงยุติธรรมแล้วก็กระทรวงการคลังของสหรัฐที่เขาจะไปเล่นงานนะฮะ
ครับ
หุยวันนี่ก็หนักเหมือนกันนะฮะก็หุยวันนี่ก็เป็นบริษัทหลานชายของวุ้นเส้นเขานะฮะก็โดนข้อหาฟอกเงินระดับโลกเหมือนกันมูลค่าเบาๆ
อืม
4,000 ล้านเหรียญสหรัฐ ราว 130,000 ล้าน
โอ้ น้อยเสียที่ไหนเป็นแสนล้าน
ฮะ อันนี้ก็กระทรวงการคลังสหรัฐเขาฟินเซนนี่เขาเป็นพระเอก ไปดำเนินการในเรื่องนี้ก็หลังจากพบว่ามีการเชื่อมโยงกับไออาชญากรรมไซเบอร์โจรกรรมทางไซเบอร์มีกระทั่งไป
ครับ
co กับกลุ่มลาซาลัสที่เกาหลีเหนือนู่นนะฮะ
อืม
ก็เข้าใจว่าเขามีการ เป้าหมายเนี่ยออกมาทั้งหมดถ้าผมจำไม่ผิด12รายชื่อ
โอ้โห่
ที เขากำลังทางการสหรัฐกับอังกฤษอะไรพวกนี้ก็
หมายถึงตัวบุคคลหรือว่าเป็นชื่อ
ชื่อทั้งบุคคลบ้างแล้วก็บริษัทบ้าง
แล้ว นิติบุคคลนะฮะ แต่มันมีผมเห็นมีอยู่อันหนึ่งที่เขาบอกว่ามันมีบุคคลที่เกี่ยวข้องมากกว่า146คน
อืม
เกี่ยวข้องกับองค์กรอาชญากรรม Prince Group นะซึ่งอังกฤษก็นะทั้งสหรัฐอเมริกาและอังกฤษก็ได้คว่ำบาตรไปเรียบร้อยแล้ว
อืม อืม
ไอ้เบอร์หนึ่งตัวละครสำคัญตัวเอกก็คือนี่แหละเฉินจื้อ
อืม
นะครับซึ่งมีแปลงสัญชาติเป็นกัมพูชาไปเรียบร้อยแล้ว
ก็โดยคอนเซปต์ไอ้กลุ่มพวกนี้มันก็จะมี holding ก็คือ Prince Group เนี่ยนะแล้วก็จะไปจดทะเบียนใน
ครับ
Cayman Island ไอ้ British Virgin Island อะไรพวกนี้นะแล้วก็ผ่องถ่ายเม็ดเงินที่โกงมาเนี่ยก็เอาไปอยู่ที่ไอ้บริษัทพวกนี้ซึ่งเป็นบริษัท
ครับ
shell เป็นบริษัทหอยอ่ะ
ครับ
นะฮะก็คือเอามาเหมือนเป็นบริษัทกระดาษที่จะไว้โยกเงิน
อืม
ก็เอาเงินไปนะฮะก็เดี๋ยวเขาจะตามล่าสุดขอบฟ้ากัน
ครับ ก็ดู โอ้โห